รายได้ต่อเดือนประมาณใดครับน้องเจฟ
โอ้500,000 600,000นะครับ
ต่อเดือนนี่นะ
แม่นครับประมาณนั้นครับเจฟนี่ได้เปรียบ
อู้
เพราะว่าเจฟนะขายพันไม้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ให้เรามาเลือกปลูกได้เนี่ย
ครับ ความสำเร็จครับเกิดจากความพยายามทีละเล็กทีละน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวันครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรบ้านๆวิถีใหม่สร้างรายได้ครับผมหนุ่มโพไซ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพา FC นะครับสู่คนสุคนนะครับมาชมบรรยากาศของแปลงเกษตรรูปแบบของไม้ผลเศรษฐกิจครับพี่น้องครับ เคล็ดลับ การสร้างรายได้ นะครับจากการปลูก ผลไม้ แบบพืชเศรษฐกิจปลูกง่ายสร้างรายได้ครับพี่น้องครับต่อยอดของการทำการเกษตรแบบพาณิชย์ธุรกิจนะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จ เปิดโลกกว้างการสร้างรายได้จากฝรั่งกิมจูนะครับ เพิ่นปลูกแนวใดเฮ็ดแนวใดครับไปเยี่ยมไปชมไปทำความรู้จักเพื่อเป็นแนวทางของการทำการเกษตรของ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับการทำการเกษตรนอกจากมีอยู่มีกินแล้วต้องสร้างรายได้ได้ครับพี่น้องครับไปเยี่ยมไปชมไปทำความรู้จักกันเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ เชิญครับ
สวัสดีครับ ชื่อเจฟฟี่ธีรวัฒน์แซงดาวนะครับ
เจฟฟี่
ครับเป็นเจ้าของสวนฝรั่งกิมจูครับ
กิมจูเนาะเจฟเนาะ
ครับเป็นกิมจูครับ
โอ้พื้นที่มองนี้แนะนำพื้นที่นะครับน้องเจฟครับ
ปลูกในพื้นที่นี่ประมาณ9ไร่ครับ
9 ไร่เนาะ
ครับ
ครับ
ประมาณ9ไร่ที่ตรงนี้แต่ว่าปลูกจริงๆนี่ประมาณ6ไร่ครับ
ประมาณ6 ไร่พิกัดสวนอยู่ที่
ครับ พิกัดสวนอยู่ที่บ้านโศกแมว
บ้านโศกแมว
ตำบลอุเมาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
จังหวัดนครพนมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หนุ่มโพไซด้วยความยินดียิ่ง
ครับ ครับสวัสดีครับ
สุดยอดอีหลีเลยฝรั่งกิมจู
ครับ
พื้นที่9 ไร่
ครับผม
ประมาณจักต้นครับน้องเจฟครับ
ประมาณ800ต้นครับ
800 ต้นปาด
เป็นอย่างคือต้องปลูกฝรั่งกิมจูเพราะว่ามันปลูกง่ายครับ
เป็นอย่างครับ ปลูกง่ายบ่
ปลูกง่าย ขายได้ราคา
โอ้
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ
มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
แมนครับ
ต้องขยายเพิ่ม
แมนครับ
ครับก่อนเนี่ยเฮ็ดหยังมาก่อนครับน้องเจฟครับ
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นสวนมันครับสวนมันกับสวนอ้อย
สวนมัน อ๋อ
เป็นพืช ประมาณว่าปีละครั้งรายได้ปีละครั้ง
อ๋อ
แต่ว่าฝรั่งกิมจูเรานี่
คือ
ผลผลิต4ครั้งต่อปี
4 ครั้งต่อปี
ครับผม
ปาด
4ครั้งต่อปีเพราะว่าเราทำการตัดแต่งตลอด
อืม
แทบจะทุกวัน
อืม
เพราะว่ามันเยอะเราจะหมุนเวียน
ครับ
ตัดแต่ง
อืม
เหมือนเราห่อเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตัด
อืม
ถ้าเราเก็บเราก็ต้องตัดถ้าเป็นยอดแบบนี้เราก็ต้องตัดนะครับเนี่ย
บ่ ครับ
อย่าปล่อยให้ยาว
ครับ
จะสังเกตดูที่สวนเจฟจะไม่มีกิ่งกระโดง
กิ่งกระโดงนี่คือ
กิ่งกระโดงจะเป็นกิ่งชี้ขึ้นไปแบบนี้
อ๋อชิโด
ใช่ถ้าเราปล่อยแบบนี้ไว้นะ
ครับ
มันจะไม่มีลูก
อ๋อ
เราต้องพยายามตัด
โอ้ ไม่ต้องเสียดาย
ใช่ครับ อยู่ที่สวนเจฟจะทำเป็นรอบ เก็บเป็นรอบๆไป
ครับ
ครับ ถ้ารอบนี้หมดก็รออีกประมาณ 2-3 เดือน
โอ้
ก็จะได้เก็บอีก
ครับ
ก็เลยมีรายได้ทั้งปีครับทำจุดนี้
สุดยอดเลย ปลูก บ่องนี่คืออายุเพิ่นเนี่ยเท่าไหร่ครับน้องเจฟ
อันนี้อายุ1ปี3เดือนครับ
1 ปี 3 เดือน
1 ปี3เดือนเก็บไปแล้ว 2ชุดแล้วครับ
เก็บผลผลิตอะไรยัง 2 ชุดแล้ว
ครับ
เห็นผลผลิตเห็นรายได้แล้ว
รายได้ก็ประมาณ
โอ้โห
4-5 หมื่นครับต่อรอบ
โอ้ต่อรอบ
ครับ อันนี้คือต้นปีเดียว
ต้นปีเดียว
ถ้าปีที่2ปีที่3 ปีที่
ครับ เอา
4ยิ่งจะเยอะยิ่งจะดก
ว้า
ครับ
ดกไปหนา
ดกไปหนาครับ
<laughs> ได้เงินไปหนา
ได้เงินไปหนา
สร้างรายได้ไปหนาครับพี่น้องบางแน่สุดยอดอีหลีอันนี้ห่อแล้วเนาะ
ครับ กำลังเริ่มห่อครับเพราะว่าเราเก็บ้ชุดใหม่
โอ
ชุดที่แล้วนี่เก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็ห่อเลยครับพร้อมห่อได้เลยครับ
สุดยอดเลยครับเบิ่งเนี่ย อุ้ย
แนะนำไอ้เพื่อนๆเกษตรกรถ้าอยากจะปลูกฝรั่งให้เริ่มต้นจากฝรั่งกิมจู
พื้นที่ ฝรั่งกิมจู
ครับเพราะว่าตลาดเขารองรับ
พ่อยังครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ไม่ได้ขายหน้าร้าน
ครับ
พ่อค้าแม่ค้านี่ มีแค่ 2-3 เจ้าเองแต่ว่าไม่พอส่งให้เขา
ไม่พอส่งให้เขาเลย
ใช่ครับ
มารับที่สวนแล้วบอกครับน้องเจม
แมนครับส่งที่สวนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
โอ้ยสุดยอด
ขายปลีกก็ได้ ถ้าเราไปขายปลีกเราก็ได้ราคาหน่อยแต่ส่วนมากเราทำจำนวนเยอะเราต้องส่งครับ
ครับ ครับ สุดยอดอีหลีก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของสวนฝรั่งเนี่ยเฮ็ดหยังมาก่อนครับน้องเจมส์ครับ
ก็เรียนครับเรียนพัฒนาชุมชนจบการพัฒนาชุมชนมาแล้วก็ไปเป็นลูกจ้างประจำเขา
โอ้ ครับ อ๋อ ครับ
มันแบบว่ามันเซ็งอะครับ
จุดพลิกผันคือ
ใช่มันเซ็งรายได้มันก็จำกัด ได้ 8-9 พันแบบเนี้ยเรามีความสามารถมากพอมากกว่านั้น
อืม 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 ครับ
เราก็เลยมาลงทุนทำเองเลยครับ
คิดเป็นก็เห็นเงินครับพี่น้องจนมาเป็นเจ้าของแบบสวนฝรั่งกิมจูที่แบบ800ต้น
ครับ ครับ
ทำเลมองนี้เลยเนาะ
บ้องนี้เลยครับ
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนครับสวนคือสะอาดดีครับน้องเจฟ
การปลูกของเฮานี่สิเป็นเว้นระยะ เป็นระยะ3 คูณ 3 เมตร
3 คูณ 3 เมตร
เพื่อการจัดการให้มันง่ายนะครับ
ครับ
และเราจะไม่ยกล่องสวนเราเพราะว่าที่ของเราเนี่ยมันจะเป็น slope น้ำมันจะไม่ขัง
อ๋อ ครับ
มันจะข้างบนมันจะสูงข้างหลังมันจะต่ำครับข้างหลังจะเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำ
อ๋อ ลาด เป็นลาดเอียง
ใช่เป็นลาดเอียง
อ๋อ
เราเลยไม่จำเป็นต้องยกล่อง
อืม
ทีนี้เวลาเราตัดหญ้าแบบนี้มันก็จะสะอาด
ครับ
เหมือนแบบที่เห็นนี่จะสะอาดสะอ้าน เดินได้สะดวกสบาย
อืม สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
สวนเราเนี่ยแทบจะไม่ได้ พึ่งเคมีเลยครับ
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นพวกชีวพันธุ์
อืม
เป็นสารชีวพันธุ์พวกน้ำมันปิโตรเลียมอะไรเนี่ยพวกสารเคมีก็เป็นพวกไวท์ออยล์พวกเนี้ย
อ๋อ ว้าว
ใช้แบบปลอดสาร
เน้นเกษตรปลอดภัย
ใช่ครับ
อ๋อ
เราดูแลตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยครับ
คือ
ตั้งแต่แบบนี้เลยตั้งแต่เป็นหูกระต่ายแบบนี้
ครับ ครับ
ถ้าดูแลช่วงนี้ได้คือเราจะได้ทุกลูกเลยครับ
อุ้ย หมากทั้งนั้นเงินทั้งนั้นครับ
ครับเงินทั้งนั้นครับ
ดกอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งแน่ครับสุดยอดอีหลีแหล่งน้ำเฮาได้จังไดครับน้องเจฟครับ
แหล่งน้ำจะเป็นบาดาลครับ
บาดาล
บาดาลสูบขึ้นมาพักในบ่อพักน้ำก่อนใช่และในบ่อพักน้ำเราก็จะเลี้ยงปลา
พักที่บ่อเนาะ อ้อ
นิล
โอ้
เลี้ยงปลานิลเพื่ออะไร เพราะว่าบ่อของเจี๊ยบจะเป็นบ่อผ้ายาง เพราะว่ามันแห้งแล้งโซนเนี้ย
ครับ
แล้วมันเป็นดินทรายถ้าเราเป็นขุดบ่อสระเนี่ยถ้าเราน้ำมาเติมมันจะไม่อยู่
ครับ
เราก็เลยทำเอาผ้ายางมาปูก่อน
ผ้ายางขนาดหนาเท่าใดครับน้องเจฟ
ขนาด 0.2 ครับ
อ๋ออยู่น้ำดี
อยู่ครับ มันเป็นบ่อขนาด 10 คูณ 10 เมตร
ลึก
ลึก 1 เมตร 50
โอ้ประมาณเพียงนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
ก็บ่ลึกบ่ลืดบ่ตื้น
บ่
พอดี อ๋อ
แล้วเราเลี้ยงปลาเพื่อว่า เราก็เอาขี้ปลามันนี่มาลดในสวนนี่ครับเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยขี้ปลาด้วย
ใช่
โอ
ประหยัด้ไปอีกประหยัดค่าปุ๋ยไปอีก
สุดยอด แจ๋วอีหลีครับพี่น้องครับจากนั้นเราเดินระบบท่อมา
ครับ ใช่ครับ หัวใจของการทำสวนของเจฟนี่คือน้ำเป็นสำคัญจะสังเกตได้ว่าที่กลางสวนจะเป็นบ่อน้ำเลย
ครับ
พวกนี้ก็เหมือนเส้นเลือด มีเส้นเลือดใหญ่ก็คือเป็นท่อเมนหลัก
ครับ
อันนี้ก็คือเส้นเลือดฝอย
โอ
ใช่ทุกส่วนในสวนคือได้กินน้ำหมดในพื้นที่9
้ ครับ
ไร่ตรงนี้
โอ้
ถ้าพี่น้องอยากจะทำก็
สุดยอด
ให้มองถึงเรื่องน้ำไว้ก่อนครับ
สุดยอด
ให้วางระบบน้ำเป็นรูปเป็นร่างก่อนค่อยเหมือนว่าไม่ปลูกฝรั่งก็ได้แต่เป็นพืชตัวอื่นก็ได้ครับ
ครับ เดินระบบน้ำดีๆ
ครับ
อันนี้เป็นท่อPE บ่ครับนี่
ครับท่อ PE ขนาด25
ขนาด
มิลครับ
25 มิลเนาะครับเนาะอุ้ยคือหนาแท้
ครับ
เนาะ
แบบหนาครับแบบ
แบบหนาเลย
4 บาร์ครับทนแรงดันได้4
4 บาร์
บาร์
อ๋อ ท่อเมนขนาดใหญ่3 นิ้วได้บ่
ท่อเมน2 นิ้วครับ
อ๋อ2 นิ้ว
2 นิ้วครับ
ครับผมโอ้ตอนนี้ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดสู่พี่น้องบ้านเฮามีหยังนะครับน้องเจฟครับ
ตอนนี้ป่ะครับ ตอนนี้ก็มีฝรั่งกิมจูครับ
หมากผลเก็บผลผลิตได้ยังครับตอนนี้
ได้ครับได้แล้วเก็บส่งพ่อค้าแม่ค้าได้แล้วครับ
อ๋อ กิ่งพันธุ์ล่ะครับ
กิ่งพันธุ์เพราะว่าเราไม่ทำครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ถ้าเราเอากิ่งพันธุ์ไว้เนี่ย ลูกมันจะไม่สมบูรณ์เราต้องเลือกเอาอะไรสักอย่างครับ
ครับ อ๋อ
ถ้าเราเอากิ่งพันธุ์ ผลมันก็จะไม่มีเพราะเขาจะไปเลี้ยงใบมันหมด
ครับ
แต่ของเจฟคือ ไม่เอาใบ
ไม่เอาใบ
จะเอาผลอย่างเดียวก็ต้องตัดกิ่งตัดอะไรให้มันออกให้มันหมด
เน้นผลผลิตเนาะ
ใช่ครับ
แล้วการขยายพันธุ์เฮาอนาคตได้ครับมัน
การขยายก็เป็นการตอนครับถ้ารุ่นนี้
เอาจากนี้เลยบ่ครับ
ใช่ครับจากนี้ครับถ้าเราจะอันนั้น
โอ
แต่ส่วน้มากถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไปเสียบยอดครับ
เสียบยอดเอาเนาะ
เสียบยอดเอา
อ๋อสามารถที่จะเสียบยอดต้นบักซีดาป่าก็ได้
แมนครับ
หรือเสียบยอดจากต้นพันธุ์อื่นก็ได้ที่เป็นตระกูลเดียวกันเนาะ
ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนเจฟนี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
ฝรั่งนี่มันมีเป็น10 20สายพันธุ์
ครับครับ
เจฟนี่พยายามจะรวมฝรั่งเกือบทุกๆสายพันธุ์มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าที่เน้นจริงๆก็จะเป็นกิมจู
อ๋อ ครับ
แต่ว่าสายพันธุ์อื่นเนี่ยมี อย่างละต้น2ต้นเนี่ย
ครับ
ครับ เพราะว่าเจฟในร้านก็จะขายพันธุ์ไม้เราก็จะมารวมไว้ตรงนี้เพื่อว่าต่อยอดในอนาคต เผื่อเราเปิดสวนมาปีหน้า
ครับ
ให้ลูกค้ามาดูมาเก็บผลผลิตเองชั่งกิโลออกไปเอง ได้มาดูฝรั่งพันธุ์แปลกๆมากมายที่เราปลูกไว้
ฝรั่งเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ใช่ครับแนวโน้มต่อไปในอนาคต
อนาคตที่วางไว้
แม่นครับ
โอ้สุดยอดทีเดียวครับป่ะน้องเจฟพาพี่น้องเบิ่งชมแต่ละจุดนะครับ กิมจูทั้งนั้น
กิมจูทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวจะมาสาธิตการห่อด้วยครับ
ครับ
ห่อยังไงให้ได้ผลผลิต
ยังไงเนาะ
ให้มันไม่ร่วง
ครับครับ
นี่บางทีทุกคนแบบคนมือใหม่นี่ ตายจุดนี้แหละครับ
ตั้งแต่การห่อก็สำคัญ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาลูกสวยๆก่อน
ขอบคุณครับ
มาครับ
โอ้
สาธิตการห่อ
ขนาดห่อเท่ากับเริ่มต้นนี่
นี่ได้แล้วครับ
ซ้ำเหรียญ 5 เหรียญ 10นี่ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
ครับผม
เจฟนะสวนเจฟจะเป็นแบบว่าจะไม่เอาเยอะนะครับจะเอากิ่งละลูกนี่จะเป็นทรงนี้ครับ
ครับ
กิ่งละลูกพอเพราะว่า ถ้าเอาเราเยอะลูกมันจะไม่ได้ขนาด
อ๋อ
ใช่ครับเราต้องเลือกเอา
จากนั้นอุปกรณ์
เราก็ใช้ถุง
อ๋อ
ขนาด6x14ที่ตัดก้นถุงเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็มาทำการห่อ ห่อก็ มัดข้างบนหนึ่งรอบ
ครับ
อย่างนี้แล้วก็มาลงมาข้างล่างอีกหนึ่งรอบ เนี่ยครับแค่นี้
ครับ
นี่แน่น
เสร็จแล้ว
แล้วก็มาทับกระดาษ
จากนั้น
กระดาษห่อฝรั่ง
กระดาษ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
เนี่ยครับ
อ๋อ
ทำแบบนี้
ป้องกันแสงแดด
ให้ล็อกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าไปล็อกตรงขั้วเดี๋ยวมันจะหลุดนี่ล็อกตรงกิ่งเลย
ครับครับ
แล้วก็แม็กเย็บ1 2 3
โอ้
4 5
เก็บรายละเอียด
6เสร็จครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับไม่ถึง1 นาที
โอ้จับเวลาได้ครับพี่น้อง
ห่อวันวันหนึ่งนี่ถ้ามีลูกน้องมาห่อนี่อย่างต่ำนี่500-600 ลูก
ครับ
วันหนึ่งนี่ครับ
โอ้โห
ใช่
สุดยอดอีหลีอย่างต้นหนึ่งนี่ดกสุดนี่เก็บผลผลิตได้ประมาณจักโลครับน้อง
โอ้ เป็น20 กิโลครับ
ต้นเดียวนี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้
ปีเดียวครับ ฝรั่งอายุปีเดียวสามารถเก็บได้ประมาณ20 โลครับตอนนี้
สุดยอดนับจากมือห่อไปนี่อายุเก็บเกี่ยวได้ประมาณจักมือครับน้องเจี๊ยบ
ประมาณ2 เดือนครับนับไปเลยครับประมาณ2 เดือนล็อตนี้เจฟจะเก็บพฤษภาครับ
ครับ
ห่อมาตั้งแต่ช่วงไอ้กุมภาแล้ว
กุมภา
ใช่ครับ
กุมภามีนาเมษาพฤษภา
ครับประมาณนั้นจะได้เก็บล็อตนี้ประมาณพฤษภาทำไมถึงว่า ต้องเก็บพฤษภาเพราะว่าพฤษภาฝรั่งจะแพง
อ๋อ
จะแพงทุกปีเพราะว่ามีนาเมษามันจะแล้ง
ครับ
ใครที่ทำฝรั่งช่วงนี้ได้ก็คือจะได้ตังค์
อืม
หน้าแล้งนี่เขาจะพักต้นกัน
ครับ
เขาจะพักต้นเพราะว่าน้ำเขาไม่ถึง
อ๋อ
แต่เจฟนี่ น้ำเราโอเคหมด
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ต้องห่วงเราเลย จัดหน้าแล้งเลยครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับน้ำเป็นปัจจัยสำคัญน้องเชฟเนาะ
แมนครับ
ไปออกช่วงเดือนพฤษภา
แมนครับ
ย่างเข้าสู่เดือน6มีบักซิดาขายแล้ว
ครับ
โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอดครับ เอานะครับในเรื่องของการ บำรุง น้องเจฟครับบำรุงต้นพืชเพื่อให้ได้มากในผลนี่ลูกใหญ่โตไวใหญ่เร็วครับน้องเจฟครับ
ครับ การบำรุงของเฮาสิเป็นไอ ปุ๋ยเราจะใส่เป็นขี้หมูนะครับไอ ปีละ2 ครั้งครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าไอเคมีเราจะใช้ประมาณ2 เดือนต่อ1 ครั้งเป็นพวก
อืม
ปุ๋ย15 15 15นะครับ
อืม
เป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ถ้าช่วงที่เราจะเก็บผลเราก็จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ย12 12 17
อืม อืม
ให้ตัวท้ายเยอะๆเพื่อที่จะเพิ่มความหวานของเขา
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
รสชาติ เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม
ใช่ครับ
โอ้
ยิ่งฝรั่งอายุเยอะเท่าไหร่ยิ่งรสชาติดีครับ
ครับ อืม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 
ยิ่งฝรั่งอายุน้อยๆนี่เขาจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้ายิ่งโตไปก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ตามอายุต้น
ครับนี่คือเทคนิคเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
โรคแมลงมีบ่ครับพวกวัศัตรูพืชเพิ่นครับเจฟครับ
มีครับมีครับมันจะมีเป็นช่วง
อืม
มันจะมีเป็นช่วง ช่วงหน้าหนาวนี่มันจะเป็นพวกเพลี้ยไฟลายแดง
ครับ
มันจะทำให้ลูกเขาลาย ถ้าเป็นเพลี้ยไฟลายแดง
อืม ครับ
เราก็ฉีดไวออยล์แหละครับเป็นสารชีวพันธุ์ไม่ได้มีผลต่อผู้บริโภคและคนฉีด
อืม สารชีวพันธุ์ เอา
ถ้าหน้านี้จะเป็นพวกแมงปีกแข็งทั้งหลายแหล่
ครับ
พวกแมงจีนูนแมงค่อมทองพวกเนี้ยจะเยอะ
อืม
สังเกตได้เลยใบที่สวนเราจะแหว่ง
โอ้
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่า ใช้เคมี
ครับ
ก็ให้เขากินไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้กระทบต่อลูก
อืม โอ้
เพราะว่าเราห่อ
ครับ
ออกมาเล็กๆเราก็ห่อทำการห่อเรียบร้อยแล้ว
ลดความเสี่ยงไปแล้ว
ใช่ครับ
โอ้
แล้วสวนเราก็ต้องสะอาด
ครับ
ตรงโคนตรงอะไรเราต้องสะอาด
อืมเบิ่งแน่ครับพี่น้อง
สวนเจี๊ยบเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยครับเพราะว่า
อืม
เราจะตั
ครับ
ดหญ้าให้เขาเป็นปุ๋ยพืชสด พวกหญ้าที่เราตัดเนี่ยเขาก็จะหมักหมม
อืมอืมอืม
กันไปในดินก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยล่ะครับนี่
อืม โอ้
ใช่ครับ
อินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์วัตถุในดิน
ลดต้นทุนปุ๋ยด้วย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดแน่นอนอีหลีครับพี่น้องครับ
ทำแบบครบวงจรครับเต็มระบบ
อื มครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยครับเกษตรกรมือใหม่ในการปลูกฝรั่งพันธุ์กิมจูแบบนี้
ครับ
เจ็บแนะนำพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ถ้าสำหรับคนที่อยากจะปลูกนะครับ
ครับ
ให้เริ่มจาก ฝรั่งกิมจูก่อนนะครับเพราะว่าเขาปลูกง่ายโตไว
อืม
ตลาดต้องการมีความต้องการของตลาดสูง
ครับ ครับ
ถ้าเราไปตามกระแส เป็นพวกหงเป่าสือก็ได้ครับแต่ว่ามันจะดูแลยากจากประสบการณ์ที่เคยปลูกมา ในสวนเราก็มีครับหงเป่าสือก็ 30-40 ต้น
ครับ
ถ้าเทียบกันแล้วการดูแลเนี่ยจะกิมจูจะง่ายสุด แดงอโยธยาเบอร์3เราก็มีศรีสะเกษ2เราก็มี
ครับ
พวกฝรั่งแตงโมหงจ้วนสือ เรามีเกือบครบทุกสายพันธุ์
ครับ
เราก็เลยรู้ว่าฝรั่งอันไหนสามารถทำได้ทำเงินได้ และดูแลง่าย
ครับ
ก็เลยมาลงเอยที่กิมจู
กิมจูนี่เลย
ใช่ครับ
ครับผม
เจฟเคยทำมา2 ปีก่อนเจฟเคยปลูกมาแล้ว
ครับ
เคยปลูกสายพันธุ์อื่นมาแล้ว
ครับ
มันก็ไม่ work มันโรคมันเยอะ
บ่
ใช่ครับเราสู้ เราฉีดยาไม่ได้เราไม่ได้ใช้เคมี
ครับ
มาเจอกิมจูนี่ดูแลง่ายสุดเลยครับ
ประทับใจเลย
ประทับใจเลย
โอ้สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีเจฟครับ
ครับ
ผลตอบรับรายได้ดีบ่
ดีครับดีครับ
ขายโลจังไหนครับนี่หน้าสวนครับ
ถ้าหน้าสวนเนี่ยถ้าขายปลีกเองก็3 โล 100ครับ
3 โล 100เนาะ
ครับ3 โล 100แต่ถ้าส่งพ่อค้าก็25 บาทครับ
โอ้
25 บาทก็คือเราจะคัดแบบสวยๆให้เลยครับ ถ้าผิวลายแล้วก็จะ drop ราคาลงไปเป็น 20 บาท
ครับ คัดไซส์เนาะ
คัดไซส์ครับ
อ๋อครับคัดไซส์ด้วย โอ้ สุดยอดอีหลีครับก่อนหน้านี้เคย มีประสบการณ์ในการปลูกบักซีดามาก่อนบ่ครับเจฟครับ
ครับ มันเจ๊งครับก็เลย <laughs> ว่าเอาประสบการณ์ที่ว่าเจ๊งมาแล้วนี่มาทำให้มันดีครับ
ครับ มาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น
มาปรับปรุงครับ
แรกๆที่เราปลูกใหม่ๆนี่เจอปัญหาหยังบ่ครับเจฟครับ
เจอครับมันจะเป็นเกี่ยวกับโรครากเดี๋ยวจะแนะนำสมาชิกเพื่อนๆเนี่ยครับเวลาปลูกเนี่ยให้รองก้นหลุม ให้รองก้นหลุมด้วยครับ
ครับ
เป็นพวกไอ้โพลีดาน
โพลีดาน
สำคัญมากครับ
โอ้
ช่วงปลูกแรกๆนี่ถ้าเราไม่รองก้นหลุมนี่ มันจะเป็นโรครากปม
บ่
ถ้ามันเป็นโรครากปมแล้วเนี่ยใบมันจะเหลืองเลยครับต้นมันจะโทรมมันจะเหลืองใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่โต แต่นี่คือมันปลอดส่วนนี้คือปลอดโรครากปมเพราะว่าเราลองก้นหลุมก่อนครับสำคัญ
พื้นฐาน
อย่างเดียวเลยครับ
รองก้นหลุม
ใช่ครับ
โอ้
ใช้โพลีดานรองก้นหลุมครับ
สุดยอดสุดยอด
ใช่ครับ
ครับผม เอาผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ
แมนครับ
ประมาณ60ถึง90วันบ่
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้เนาะ ครับผม โอ้800ต้นนี่คาดว่าได้จักตันครับเชฟครับ
2 ตันนะครับมีแน่
2 ตันเลย อุ้ย 2,000 โล 2,000 โล 3 โล 100 ว่าไงครับพี่น้องหน้าสวนเงินทั้งนั้นเลย
ครับ
รายได้แสนขึ้นครับเนาะเจฟเนาะ
ครับผม
พุ่นนะ
ถ้ามันลายเราก็ตัดครับ ลูกที่มันลายไม่เอาเราก็ตัดทิ้งไม่ต้องเสียดายครับ พวกเนี้ยมันเป็นทั้งปีครับ
ครับ
ถ้าน้ำเราถึงเนี่ยครับสำคัญ
ถ้าพี่น้องอยากได้ผลผลิตหรือว่าขยายพันธุ์นี่จุดนี้พอได้บ่ครับเจฟครับ
ได้ครับ
ขยายพันธุ์ด้วย
วิธีการตอนก็ได้ครับตัวนี้
ครับ
แต่เจฟจะไม่ช่วงนี้เจฟจะไม่ขยายพันธุ์เพราะเจฟจะทำผลครับ
อ๋อคือเฮาจุดประสงค์คือเอาผลผลิต
ใช่ครับเอาผลผลิต
ครับ
เราไม่เน้นขายพันธุ์เพราะว่าเราต้องการลูกครับ เราต้องเลือกสักอย่างครับ
ครับผมเอาถ้าพี่น้องสนใจก็แบ่งปันได้แต่ว่าจุดเน้นจุดประสงค์คืออยากได้ผลให้ผลผลิตให้พี่น้องไปเลย
ครับ
นะครับ โอ้
นี่พันธุ์นี้ก็มีครับ
พันธุ์ไส้แดง
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเบอร์
ศรีสะเกษ2ครับ
ศรีสะเกษ2ครับพี่น้อง อันนี้คือไส้แดง
ลูกสีแดงไส้แดงครับ
ลูก โอ้พื้นที่ที่เฮาปลูกนี่แบบทำเลรถปิกอัพเขาเก็บผลผลิตได้เลยเนาะ
เพราะว่าเว้นระยะ3คูณ3เมตร แต่ตัวนี้ก็จะกว้างหน่อย4เมตร
ครับผม
สบายเลย
เป็นทำเลสวนหย่อมแบบเป็นที่น่าพักผ่อนหย่อนใจแบบเกษตรเชิงท่องเที่ยวเลยเนาะเจฟเนาะ
แม่นครับ
มื่อไหร่ครับพี่น้อง
เจฟก็ทำบ้านไว้หลังนึงดาดฟ้า
สุดยอด
ไว้นั่งดูสวน ไว้นั่งดูปลา
อากาศดีแห้งครับ
ครับ
ทำการเกษตรแล้วมีความสุขเนาะเจฟเนาะ
มีครับ เงินนี่ก็คือเป็นปัจจัยรองแล้วครับ อันนี้คือทำเพื่อความสุข
ครับผม เราทำเพื่อความสุข มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัย
ครับ
มีแหล่งรายได้และก็มีความสุขในการทำการเกษตรดำรงชีวิตแบบนี้ เป็นความสุขที่แตกต่าง
ครับ
นะครับ เป็นความสุขที่พี่น้องหลายท่านนะครับ อยู่ในเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝันของพี่น้องเกษตรกรหลายคน
ครับ
นะครับ แตกต่างกันบ่ครับจากอาชีพงานประจำนะครับ ที่เป็นรายได้มนุษย์เงินเดือนแล้วก็มาทำเกษตรแบบเป็นนายเจ้าของแบบนี้
แตกต่างแฮงเลยครับ แตกต่าง
ครับ
อันนี้เขามีอิสระ อยากตื่นสายก็ได้
ครับ เป็นนายตัวเองด้วย
นายตัวเองด้วยอยากเข้าสวนสายก็ได้
ครับ ครับ
วันนี้ไม่ว่างมาเข้าสวนก็ได้
โอ้
เราก็มีหน้าที่อื่นเยอะแยะเนาะแต่ละวี่แต่ละวัน
ครับผมสุดยอดเลย
ครับ
มายามใดก็ได้
ครับ
นะครับ อากาศแดดลมลมตกแบบนี้ พักผ่อนหย่อนใจสำรวจแปลงต่างๆเนี่ย
ครับ
ภูมิใจเนาะเจฟเนาะ
ครับภูมิใจครับ
ครับ
อยากกินปลาก็มีปลาให้กินครับ ในบ่อ
นะครับ โอ้นี่บ่ครับที่บ่ออันนั้น
นี่ครับ เป็นบ่อพักน้ำ
อ๋อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย นี่เนาะครับเนาะ
อย่ายางไปบ่อแล้วมันเป็นหลุม
โอ้
มันจะเป็น2 step น้ำจะเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ
ครับผม อ๋อ
แล้วเราก็สูบปั๊มอีกรอบหนึ่งขึ้นไปรดฝรั่ง
อ๋อ
ครับ
แหล่งน้ำหมองนี้ได้จากการผันน้ำบาดาลลงนี่
แมนครับ
พักน้ำไว้นี่ดูตองพี่
แมนครับเป็น2
โอ้
step ครับ
ครับใส่จักแรงครับเจฟครับนี่
ปั๊มน้ำ2แรงครับ
สองแรง
2แรง
ท่อ2นิ้วเนาะ
ท่อ2นิ้วครับ
ไฟฟ้าเนาะ
ไฟฟ้าครับ ตัวเดียวเอาอยู่ครับพื้นที่9ไร่
บ่
แต่ว่าเราต้องรู้จักการซอยท่อเมนว่าแรงดันมันจะถึงหรือไม่ถึงเราต้องแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกไป
เส้นเลือดฝอยต้องออกแบบ
ใช่ครับต้องออกแบบปั๊มอันนี้คือหัวใจนี่
นี่ สองแรงมองไงครับใส่ได้โดนแล้วบ่ครับน้องเจฟ
โอ้ยดูสภาพ <laughs> สภาพเก่ามากเลย
ทนเนาะ
ทนมาก
ยี่ห้อใดโทษเด้อ
บูโน่บูโน่
บูโน่ครับพี่น้องสองแรงโอ้ยน่าสนใจครับพี่น้อง
ไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วตัวเนี้ย
ไม่ต่ำกว่า10 ปี
ครับ
มีบ้านพักตากอากาศ
มีบ้าน
เป็นตะยูแห้งครับพี่น้องนะครับ นี่คือเสน่ห์ของการทำการเกษตรบรรยากาศดีแห้งครับ โล่งดีเนาะ
ครับสบายตา
ท่ามกลางป่ายางแล้วก็พืชพันธุ์นานาชนิดหมองนี้เลยนะครับ ผสมผสาน เอ้าเฮาปลูกแซมไม้ผลไม้หยังนี่แซมบักสีดาเฮาเลยบ่ครับน้องเจฟครับ
บ่ครับแยกเลยครับ
อ๋อโอ้นี่บักม่วงพันธุ์ใดฮะ
บักม่วงไอ้น้ำดอกไม้ม่วงครับ
อ๋อ
ตัวนี้ของแปลก
ของแปลกอ่ะผลไม้แปลกนะครับ
ผลไม้แปลก
แซมต้นบักสีดาเฮาเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
มะกรูดก็ปลูกไว้มีมะกรูด
ม่วง
มะพร้าวที่ปลูกไว้ก็เพื่อการล้อมในอนาคต
ใช่ครับ โอ้ทั้งพุ่นบ่
มะพร้าวที่เราปลูกเนี่ยเป็นแนวไว้
โอ้แนวกันลม
ใช่แนวกันลม
ครับ
แล้วถ้ามันโตเราก็สามารถล้อมไปขายได้
อืม
ต้นหนึ่งก็ประมาณ2,500
ครับ
นี่ ถ้าเราจะล้อมขายได้เราก็
อืม
ได้เลยไซส์นี้
โอ้เจฟคือออกแบบดีแท้ครับ
ครับ
เนาะเป็นทิวยาวเลยว่าที่พูดเลยนะ
แม่นครับ
โอ้
มันเป็นพื้นที่โล่ง
ครับ
เจฟก็เลยมันทำง่ายเลยพี่เวลาเรามีพื้นที่โล่งแล้วเราก็มีไอเดียวางล็อกล็อกล็อกบ้านตรงนี้นะสาตรงนี้นะ
อืม อืม ครับ
ล็อกตรงนี้เราก็จะปลูกแบบนี้
อืม
ทางเราก็ต้องตัดลงไปนี่จนถึงนู่น ให้สามารถเดินทางได้ถึงสวนทั่วสวน
สุดซอยเลย
สุดซอยเลยครับ ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงสุด
โอ้
อยู่ที่การออกแบบครับ
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สวนนี้ก็ประมาณ 2 ปีครับ
ครับ
สวนนี้
อืมโอ้
2 ปีแล้วครับ อยู่ตรงนี้
เป็นทิวมาเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งแล้วมีความสุขครับพี่น้อง
คิดภาพก็มองดูสวนข้างๆนี่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ของเจฟเมื่อก่อน
โอ้นี่บอกครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่พื้นที่ใกล้เคียงดั้งเดิม
แม่นครับ พื้นที่ใกล้เคียงดั้งเดิมมันจะเป็นแบบนี้เป็นโล่งๆแบบนี้
โอ้ ครับ ครับ
เราก็ไอเดียออกแบบ
ด้วยการเขียนแปลน
ใช่ครับ เขียนว่าเออเราจะบ้านตรงนี้นะ เอาศาสตร์ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ปลูกมะพร้าวนะเราก็ต้องออกแบบ
เป็น
ไว้ก่อน
อ๋อ
ครับ
เป็นเพิ่นว่ามโนทัศน์วาดเขียนแปลนคร่าวๆไว้ก่อน
ครับ ครับผม
โอ้นี่ครับสุดยอดอีหลีเอาฝากถึงพี่น้องวันเฮานะครับส่งท้ายตรงนี้ครับน้องเจี๊ยบครับ
ครับ
การทำการเกษตรแล้วทำให้เรามีความสุขแบบนี้ ฝากสวนนำ
ครับ การทำเกษตรเนี่ยครับต้องอยู่ที่ใจรักนะครับ เจฟกับมักการเกษตรตั้งแต่น้อยๆไปเลยครับ
ครับ
พ่อแม่พาเฮ็ดเกษตรก็เลยได้ไปเรียนพัฒนาชุมชน แฮงมักกันไปไงเพราะว่าต่อยอดไปเอาความรู้ที่ได้จากการลงชุมชนลงพื้นที่ ไปดูเกษตรกรเขาทำนู่นนี่นั่น
ครับ
ไปฝึกงาน ได้คลุกคลีกับชาวบ้าน
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่าเรากลับไปจบไปเนี่ยเราจะไม่ทำงานราชการนะเราจะมาทำของตัวเองนะเราก็ตั้งปณิธานกับตัวเองเลยครับ
ครับ
ว่าเราต้องสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จนี่ไม่ได้ต้องสำเร็จอย่างเดียว
สำเร็จสำเร็จลงมือทำ
สำเร็จอย่างเดียวครับ เพราะว่าเรามีพลังบวกในตัวแล้วว่าสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นมีความศรัทธาว่ามันต้องสำเร็จมันต้องสำเร็จท่องอยู่ในใจใช่มันต้องเป็นไปได้
นี่คือ
มันถึงจะสำเร็จ
ความเชื่อมั่น
ใช่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมาเดินทางเกษตรไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้
มันก็
จะไม่ไปไหนมาไหนใช่ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องสำเร็จนะครับ ถึงมันจะลำบากมันจะต้องทำงานตากแดดมันไม่ได้สวยหรูนะครับการทำเกษตรมันลำบาก
ไม่ใช่เชลฟี่อย่างเดียว
ใช่ครับ
ลงมือทำสุดยอด
แค่นั้นแหละครับ
ขอบคุณมาก
ต้องศรัทธา
ทีนี้ช่องทางการติดต่อฝากสวนฝากอย่างไรครับน้องเจฟครับ
ติดต่อทางเพจเลยครับทางเพจร้านคำพูนานาพันธ์เลยครับ
ที่เฮาเบิ่งกันเนาะ
ใช่ครับร้านคำพูนานาพันธ์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ
ครับผม
ตามนั้นเลยครับ
คำว่านานาพันธุ์นี่หลากหลายแน่นอน
หลากหลายแน่นอน
มีทุกอย่างครับเกี่ยวกับพืชพันธุ์คุณภาพดี
ครับ
มองนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
เป็นเพียงส่วนหนึ่งครับ
ครับผมอ่ะนะครับติดตามทั้งเพจทั้งเจฟได้เนาะ
ครับ
นะครับเบอร์โทรขึ้นไว้นิดนึงนะครับน้องเจฟครับผม
086-226-2545 ครับ
ติดต่อได้เนาะ
ครับผม
นะครับวันนี้ความหลากหลายเกี่ยวกับองค์ความรู้ที่น้องเจฟให้มาครับคิดว่าจะเป็นการต่อยอดนะครับพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาที่มักเกษตรนะครับแนวทางของการเกษตรอย่างมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จแบบนี้ เริ่มต้นด้วยการลงมือทำน้องเจฟเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับน้องเจฟครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องทางบ้านขอบคุณครับ
หนุ่มโพไซขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านสู่โขสุคนครับที่ให้เกียรติเหลือเกินครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กับทางรายการครับพี่น้องครับหวังใจเหลือเกินว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮาที่ทำการเกษตรหรือว่าอยากต่อยอดของการทำการเกษตรที่สร้างสรรค์เพื่อเป็นแนวทางของการทำการเกษตรนะครับพี่น้องบ้านเฮาสู่โขสุคนครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีทุกท่านครับหนุ่มโพไซเกษตรบ้านๆวิธีใหม่สร้างรายได้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปหน้าพ้อกันใหม่พลาดบ่ได้ในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสำบายดีทุกท่านครับความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้และการแบ่งปันสวัสดีครับ
อยู่นั่นเลย
รายได้ต่อเดือนประมาณใดครับน้องเจี๊ยบ
<laughs> รวมทุกอย่างป่ะครับหรืออันนี้
แม่น เฉพาะสองสวนเนี่ยครับ
โอ้ 500,000 600,000นะครับ
ต่อเดือนนี่นะ
แม่นครับประมาณนั้นครับ
อู้ พี่น้องที่ได้ผลผลิตเกี่ยวกับ พันธุ์กล้าไม้ของเฮานี่สามารถไปต่อยอดทำการเกษตรแบบพืชพันธุ์แบบนี้คือน่าสนใจเลย
แม่นครับแม่นครับ
โอ้
ของเจี๊ยบนี่ได้เปรียบ ได้เปรียบเพราะว่าเจี๊ยบนะขายพันไม้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยมีหลากหลายสายพันธุ์ที่ให้เรามาเลือกปลูกได้เนี่ยมันเป็นข้อดีของเราพันธุ์ไหนมาใหม่เราก็สามารถมาลองทดลองปลูกได้
อา ครับ อืม ครับครับ
เราก็เลยได้รู้ไงว่าครับว่าอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะพันธุ์นี้มันไม่ดี
อา ครับ
อย่าไปปลูกถ้าเราดูแลไม่ถึงนะอ่ะ
อืม จุดอ่อนจุดแข็งเนาะ
ใช่ครับเราก็เลยรู้
อืม
ทำไมต้องปลูกมะฝรั่งกับมะพร้าวเพราะว่าเขาไปด้วยกันได้
อืมๆๆ
โรคแมลงจะไม่ค่อยมีเราก็ต้องดูว่าอะไรมัน
ใช่ไหม
ไปกันได้ใช่ครับ
โอ้สุดยอดขอบคุณครับ